สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนก็จะ พามาย้ายกระถางต้นไม้ต้นโรสแมรี่นะคะ เนื่องจากว่าแนนเพิ่งจะได้เจ้าโรสแมรี่มา หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายน้องเนี่ยจากกระถางเล็กไปกระถางใหญ่ แล้วก็ดูว่าน้องอาจจะโตได้มากขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเลี้ยงในกระถางเดิมอ่ะน้องมีโอกาสที่จะตายสูง ก็แล้วเราก็ โดนคร่ำวอดว่าเราอ่ะเป็นชาวราศีกุม ชาวราศีกุมไม่สามารถ ปลูกอะไรแล้วแบบขึ้นงอกงามได้เราจะลองมาดูว่า อันเนี้ยจะแบบขึ้นงอกงามหรือเปล่า แล้วก็ เข้าสู่ช่วงคนกุมปลูกผัก ค่ะ อย่างแรกของเราที่เราขาดไม่ได้ก็คือ น้องโรสแมรี่ น้องโรสแมรี่ของเรานะ อืม แล้วก็มีดิน แล้วก็มีกากมะพร้าวนะคะ อัตราส่วนที่เราดูจากใน YouTube ช่องอื่นๆมานะคะ <laughs> ก็คือเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นต้นที่ชอบแดด แล้วก็ชอบน้ำ แต่ว่าไม่ชอบน้ำขังนะคะ ดังนั้นน้องก็จะต้องมีกากมะพร้าวที่ เราเอาไว้แช่น้ำก่อนด้วย กากมะพร้าวที่แช่น้ำ อ๋อ นี่เป็น อันนี้เป็น กระถางที่เราซื้อมาย้ายน้องนะคะ ดู ดูความใหญ่ นี่เราหวังผลกับน้องมากนะคะ เอาจริงๆ ดูความใหญ่ของกระถางนะคะ มา แต่ว่ากากมะพร้าวอ่ะ คือเราอ่ะ แช่มาสองวันแล้วอ่ะ มันจะเน่าอย่างอ่ะ เราไม่ควร อุ๊ ก็ ก็กลิ่นดินนะ ก็โอเคนะ แต่ว่า อ๋อ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือผสมทั้งสองอย่างก่อน เริ่มมาจากดิน อันนี้เหมือนที่เขาเขียนที่ร้านเขาอะนะคะ ว่าเขาเป็นดินหมักกับน้ำใบหูกวาง อืม อ๋อ ไม่ใช่ หมักกับใบก้ามปู <laughs> เป็นสูตรดินหมักกับใบก้ามปูนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะ ก็จะคือ พี่เขาบอกว่าถุงเนี้ยห้าโล เราไม่ยังยกไหว สุดยอดไปเลย อ่า เป็นสูตรดินหมักใบก้ามปูนะคะ เขาจะผสมกากมะพร้าว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า เขาเหมือนแบบว่าจะต้องร่วนซุยด้วย แล้วก็มีความอุ้มน้ำอยู่ด้วยนิดนึงเลยนะคะ อันนี้ที่เราผสมน้ำเรียบร้อยแล้ว เราเอาลงไปก่อน อันนี้นะคะเป็นกากมะพร้าวนะคะ เป็นเปลือกมะพร้าว เป็น เปลือกมะพร้าว เราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อน แต่ว่าในคลิปเขาก็บอกว่ามีแบบมีทั้งแบบ คือจะแช่น้ำก่อนหรือไม่แช่น้ำก่อน เขาก็ลองทั้งสองวิธี มันก็ มีทั้งรอดแล้วก็มีทั้งตายนะคะ เอ่อ ก็แช่น้ำก่อนแล้วกันให้มันชุ่มๆเนอะ น้องก็จะได้แบบมีน้ำเอาไว้หล่อเลี้ยง ณ จุดๆนี้ อ่ะ แต่เราอ่ะจะกะยังไงดี ความนะคะ อันนี้เป็นต้นแรก ที่เราจะปลูกนี้นะคะนี่เนี่ยใส่ลงไปเลย องค์แบบเหมือนมีเวทมนต์ มา ดินในกระถางนี้พร้อมแล้วค่ะ น้องโรสแมรี่พร้อมไหม เราควรตั้งชื่อให้น้องปะแต่ว่าถามว่าเราทำเป็นไหมอะ เราไม่รู้เลยคือไม่ในคลิปคนอื่นเขาดูทำง่ายกันจังวะ อ่ะ เราจะ ย้ายเคาะดินน้องออกมาก่อน
น้องผูกพันกับดินอันนี้
หรือว่าก็เอาเนี้ยแหละ
ไม่นะ
พอแล้วเนี่ยคือรากหมดแล้วนะ
ใช่หรอ
ไม่รู้หรอก
Uh-oh.
ไม่อยากให้น้องตายแล้วตอนนี้สำหรับคนที่เป็นสายสเต็กนะคะก็สามารถ ตัดเด็ด ตัดเด็ดตัดหรือเด็ดแล้วแต่เลยที่จะที่จะสะดวก <laughs> ตัดไปนะคะแล้วก็ไปไว้ข้างๆเนื้อตอนจี่ในกระทะนะคะคือแบบแรม พอแล้วล่ะนะ เดี๋ยวลองดูเนาะเอาสัก บางทีดินเขาอาจจะดีกว่าดินที่เราซื้อมาก็ได้นะ
น้องไม่ชอบดินแน่นไหม
อืมเพราะว่าดินที่เราซื้อมาแน่น
แน่นกว่า
อุ้ยเราเห็นรากน้องเยอะแล้วอะอารมณ์แบบเหมือนตอนนี้เหมือนเปื้องเสื้อผ้าน้องอยู่เลยอะ
อย่าจับน้องแบบนั้นเดี๋ยวน้องหลุดออกจากราก
น้องไม่หลุดหรอกน้องแข็งแรงอยู่
คนราศีกุม
<laughs> ลากน้องหลุดออกมาด้วย น้องน้อง น้องหายใจไหมนะ แต่อันเนี้ยดินเหนียวมากเลยนะน้องน่าจะไม่รอดเพราะว่าดินปะไม่น่าไม่รอดเพราะเราเอาจริงๆอุ้ยน้องกระถางคือใหญ่กว่าน้องเยอะเวอร์
จัดน้องทีน้องต้องเป็นต้นละ
เสร็จแล้วค่ะ น้องในกระถางสีพาสเทล เย้ น้องโตไวๆนะ ที่ร้านนะคะเพิ่มเติมนิดนึงที่ร้านเขาบอกว่า แล้วก็ใน YouTube คนอื่นด้วยนะคะเขาบอกว่าที่จริงเด็ดก้านมาก้านหนึ่งนะคะแล้วก็ปักลงไปข้างๆมันอาจจะขึ้นก็ได้นะคะคือโรสแมรี่เนี่ยขึ้นง่ายมากขอแค่แดดถึงน้ำไหลผ่านน้องก็สามารถเติบโตแล้วก็ให้เรามาทานคู่กับสเต็กได้ด้วยนั่นนะจ๊ะ เสริมอีกนิดนึงนะคะเขาบอกว่าวิธีการรดน้ำน้องนะคะให้รดตรงโคนนะคะก็คืออย่าอย่ารดตรงใบน้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเป็นเชื้อรานะคะน้องเป็นเชื้อราง่าย โอเคแต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าน้องน้องไม่แน่น
ก็ใช่ถึงบอกว่าไม่ได้กด
เรานี่มันยังไงเนี่ย
ไม่ต้องกดก็ได้มั้ง
ไม่จริงมันต้องดิกลงไป
ลึกกว่านี้
ลึกกว่านี้ปะ
อืม
หรือเปล่า
น้องใช้โอ่งก็พอแล้วที่จริง
You wanna know was beginning of love.
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการย้ายกระถางน้องโรสแมรี่นะคะเราจะมาลองดูการเติบโตของน้องเขากันดีกว่านะคะ ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันเนาะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ